สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะพบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินอีกเช่นเคยนะคะ รายการคราวก่อนเราได้พูดถึงเรื่องของการผันวรรณยุกต์ไปแล้ว นักศึกษาได้ไปทบทวนบ้างหรือเปล่าเอ่ย ยังงงๆอยู่ไหมคะ ถ้ายังงงๆอย่าลืมนะคะ เราพร้อมที่จะตอบคำถามให้ทุกๆท่านนะคะ อยู่ที่รายการสร้างเสริมเติมความรู้ สถานีวิทยุศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ และวันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม จะมาทบทวนเพิ่ม หรือว่าจะมาชวนเราทำแบบฝึกหัด ต้องไปฟังจากอาจารย์เองแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนะครับนักเรียนในระบบโรงเรียนแล้วก็ผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
คราวที่แล้วอาจารย์ได้สรุปทบทวนเรื่องของการผันวรรณยุกต์แล้ว โอ้ยดิฉันล่ะยังห่วงนักศึกษาอยู่นะคะ แต่ว่ามั่นใจอย่างหนึ่งอาจารย์มีคำสำคัญให้หนึ่งประโยค ซึ่งดิฉันชอบมากเลย ไม้ตรีใช้ได้เฉพาะอักษรกลางเท่านั้น
ครับ
ที่เหลือใส่ได้แต่ไม้เอกกับไม้โท
ครับแต่เสียงมันจะเลื่อนออกไปนะครับ
นะคะ เสียงมันจะเลื่อน ไม้จัตวาก็ใส่ได้เฉพาะอักษรกลางใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอักษรสูง อักษรต่ำ ไม่ว่าจะต่ำเดี่ยวต่ำคู่ใช้ได้แค่ไม้เอกไม้โทนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงสามัญด้วย
ครับ
อันนี้คือข้อสรุปใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็นักศึกษาจำไว้เลยนะครับอักษรสูงเนี่ยถ้าผสมด้วยสระเสียงยาวเนี่ยอย่างเช่นคำว่าหาหออาหาเงี้ยนะครับไม่ต้องใส่ไม้จัตวาแล้วเพราะตัวของมันเองเริ่มต้นมันก็เป็นจัตวาอยู่แล้ว
อาจารย์ใจเด็ดดิฉันมีคำถามแทนนักศึกษา
ครับ
มันเป็นคำถามที่เกิดจากตัวอย่างที่ดิฉันเห็นแล้วดิฉันไม่สบายใจ
ครับ
ดิฉันเห็นคนเขียนชื่อตัวเองคำว่าหนูอะค่ะ
ครับ
หนูมันต้องหอนออูหนูใช่ไหมคะแต่เขาเขียนนอสระอูไม่จัตวา
ใช่ครับใช่ครับ นอสระอู ครับ
อ่านได้ไหมคะ
ได้ครับทำไมจะอ่านไม่ได้ล่ะครับ
แต่ผิด
ผิด <laughs> ใช่ครับเพราะว่าอักษรต่ำคำเป็นเนี่ยเราจะมีคำแค่เพียงอะไรนะครับ
ผิดการเขียน ไม้เอกกับไม้โท
ใช่ครับเพราะฉะนั้นโนนูวิจัตวาหนูเนี่ยมันไม่มี
เขาก็จะบอกว่านี่ชื่อเฉพาะ
อ่าก็จะเป็นชื่อเฉพาะของเขาคือถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาหรืออะไรซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าหรอกศาสตร์นี้ก็แล้วแต่ความคิดนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเขียนแบบไทยเนี่ยมันผิดแน่นอนเลยอย่างคำว่าแหววอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าแจ๋วแหววเนี่ยอาจารย์พนอคิดว่าเขาจะเขียนยังไงแจ๋วแหววมันเขียนสระแอหอหีบวอแหวนวอแหวน
ค่ะ
หอวอ
หอวอแอวอแหวว
ควบกับ อ่าอย่างนี้ก็ได้แต่เขาก็จะเขียนสระแอวอแหวนไม่จัตวาแหวว
เหมือนคำว่าแจ๋ว
นั่นแหละฮะเหมือนคำว่าแจ๋ว นะครับ
นี่แหละค่ะ เราก็เลยไม่ทราบจะทำยังไงนะคะก็ได้แต่ทำหน้าแล้วก็มองตาปริบๆแต่เราก็มาบอกนักศึกษานะคะว่าถ้าเราเป็นคนไทยขอเชิญชวนให้ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสมจะดีกว่านะคะ
ใช่ครับ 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 ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเปิดประตูรับอาเซียนรับเพื่อนบ้าน แล้วถ้าใครเข้ามาถามกฎการผันวรรณยุกต์กับเรา หรือถามตัวสะกดเราตอบไม่ได้เนี่ย แหมเราก็อายเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องตอบอาเซียนหรอกครับอาจารย์พนอตอบเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยหลายคนก็ตอบไม่ได้
ตอบยากแล้ว อาจารย์ใจเดชทราบไหมคะว่าดิฉันฟังคุณครูโรงเรียนเอกชนท่านหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
เธอปรารภว่าตอนนี้หัวอกเดียวกับอาจารย์ใจเด็ด อาจารย์ใจเด็ดต้องไปสอนนักศึกษาที่กำลังจะออกไปเป็นครู
ครับ ครับ
แต่ว่าคุณครูท่านเนี้ยมีน้องๆมาให้เป็นพี่เลี้ยงฝึกสอน
ครับ
สามเดือนผ่านไป
เป็นไงครับ
เด็กสอบตกเกือบทั้งชั้นเลย
อืม
เพราะคุณครูสอนเด็กไม่รู้เรื่อง
<laughs>
นี่คือภาพที่จริงนะคะ แล้วมันก็เลยมีผลกับอะไรอีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาภาษาไทยค่ะอาจารย์ใจเด็ด
ครับ
ถ้าเราไม่ช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้
อืม
อีกหน่อยเด็กๆก็จะไม่เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะคนสอนก็ขาดทักษะ แล้วคนสอนก็อ้างว่ามันยาก
คืออย่างนี้อาจารย์พนอครับอันนี้คุยให้นักศึกษาฟังเลยนะครับว่าเวลาที่เราเคยไปงานบวชใช่ไหมอาจารย์พนอครับ
ค่ะ
แล้วทำไมพระท่านต้องสวดท่านต้องมีการขานนาคที่ว่ามีขานนาคเห็นไหมครับ
ค่ะ
ก็ขานภาษาไทยก็ได้ถูกไหมครับคุณชื่ออะไรอาจารย์คุณชื่ออะไรคุณบิดามารดาอนุญาตให้บวชไหม
ค่ะ คุณเป็นคนหรือเปล่า
อาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมไม่ถามภาษาไทยทำไมต้องถามเป็นภาษาบาลีเขาก็ให้เหตุผลว่าถ้าเราคงภาษานั้นไว้ไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่เลื่อนเปื้อนเช่นเดียวกับที่เรากำลังคุยกันอยู่ทุกวันนี้คือเราไม่ได้บอกว่าสิ่งทั้งหลายที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรือมันเลื่อนเปื้อนแต่หมายความว่าเรากำลังจะพูดถึงของดั้งเดิมถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจเอาแต่ว่าเรากำลังพูดของดั้งเดิมซึ่งถ่ายทอดกันมาเรียกว่าเป็นร้อยร้อยปีนะครับ
รุ่นสู่รุ่น
ใช่ไหมครับอ่าฮะ
นะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นกฎ เราก็ควรที่จะทำตามกฎ
อืม ครับ
แต่อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ตามยุคสมัยดิฉันยอมรับหมด
ใช่ครับ
เด็กจะพูดฝุดฝุดจุงเบย
อ่า
ดิฉันก็เห็นเป็นความน่ารักในกลุ่มของเด็กๆเขา
ครับใช่ฮะ
แล้วก็ยินดีที่จะร่วมถ้าโอกาสนั้นเหมาะสม
ครับ
เช่นดิฉันอยู่กับเด็กวัยรุ่น เขาคุยกันภาษาวัยรุ่น
อืม
ดิฉันก็สามารถที่จะคุยกับเด็กๆ อ้าว เขาพูดอะไรเราพูดด้วย
ครับ
ฟังอะไรเราฟังด้วย นั่นคือภาษาพูด
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวพอเขาเบื่อๆมันก็เคลื่อนๆกันไปเองแหละ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาเขียน ซึ่งเราใช้เป็นภาษาทางการ
ใช่ฮะ
ถ้าเราไม่ใช้ภาษาที่ถูกต้องตามแบบแผนแล้ว เราจะสื่อสารกันได้อย่างไรในอนาคต
เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่อาจจะเรียกว่าน่าหนักใจ
นี่แหละค่ะทำไมเราถึงต้องช่วยกันดูแลภาษาไทย
ใช่ไหมครับ อืม ครับ
ก็เพราะว่าเพื่อให้มันยังคงใช้สื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
และเข้าใจตรงกัน ไม่ทำให้การสื่อสารนั้นเคลื่อนจากสิ่งที่ตั้งจุดประสงค์ไว้
อืม ใช่ครับใช่
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นอยู่นะครับอย่างเช่นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยก็จะมีเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเท่านั้น
ที่จัด
ที่จัดแต่ให้หน่วยงานอื่นซึ่งใช้ภาษาไทยกันทุกวันน่ะนะแต่กลับมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ ดิฉันไปอ่านพบข้อความข้อความหนึ่งแล้วก็ใจหาย ในขณะที่มีกระแสเรื่องของการใช้ภาษาไทย การเรียนการสอนภาษาไทยของครูสมัยนี้
ครับ
ผู้ปกครองบางคนก็ลุกขึ้นตกใจว่า อุ๊ย สอนลูกไม่ถูกแล้ว
อืม
ทำไมสอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ สมัยที่เรียนมาไม่ได้เรียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ
ผู้ปกครองหลายคนเอาใจใส่ดูแลบุตรหลานในการทำการบ้าน
ครับ
ช่วยได้หรือไม่ได้เนี่ยนั่งอยู่เป็นกำลังใจ แต่ว่าบางคนก็ลุกขึ้นมาพูดชัดเจนเลยว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไป อะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเถอะ
อืม
จะไปโบราณโบราณอยู่ได้อย่างไร
อ๋อ อืม
โอ้ดิฉันตกใจ
ครับอืม
ค่ะ แล้วมันก็ทำให้ชีวิตคนปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างที่เห็น แต่ว่ารุ่นใครก็รุ่นของเขาถูกไหมคะ เราจะมาบอกว่าจะต้องทำตัวแบบโบราณทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ดิฉันจำคำของอาจารย์ท่านหนึ่งที่สอนได้ว่าเราจะเอากรอบของพศนี้ไปวางทับกรอบพศสมัยเมื่อเราเกิดหรือเป็นเด็กไม่ได้ เพราะสภาพสังคมเปลี่ยนไปแล้ว
ถูกต้องครับอาจารย์พนอไอ้ที่ว่านะถูกต้องทุกอย่างเลยแต่ผมอยากจะทราบว่ากฎกติกาที่แท้จริงที่มันเริ่มต้นมานะมันคืออะไร ถูกไหมครับทำไมเราไม่ศึกษาตามรูปแบบให้ถูกต้องซะก่อนแล้วส่วนเราจะออกไปนอกกรอบก็ไม่มีใครว่า
ค่ะ แต่ก็มีคำที่ดิฉันตกใจอีกคำหนึ่ง
ว่า
ภาษามันมีชีวิต
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันก็จะตายไปเหมือนภาษามคธ
อ่าอืม
ดิฉันกังวลใจเหมือนกันนะคะ เพราะได้ยินบ่อย
เออถ้าขืนวิจารณ์เรื่องนี้ผมว่าต้องเป็นชั่วโมงวิจารณ์สักห้าชั่วโมงอาจารย์พนอ
ไม่วิจารณ์ค่ะ แต่ว่าวันนี้หยิบเอาคำเหล่านี้มาให้นักศึกษาได้เห็นข้อความแวดล้อมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะค่ะ เราจะฝากนักศึกษาแล้ว
ใช่ครับ
ว่านักศึกษาคะ นักศึกษาเรียนให้แม่นยำ
ครับ
แล้วจำไปใช้ให้ถูกนะคะ เพราะดูเหมือนอาจารย์ใจเด็ดจะมีแบบฝึกมาให้นักศึกษาทำแล้วล่ะค่ะ
ครับอ้าวพร้อมไหมครับถ้าพร้อมเริ่มเลยนะครับข้อแรกตั้งใจฟังให้ดีอันนี้ถามเป็นโจทย์
ถามเป็นโจทย์โจทย์ด้วยนะคะ
มาถามเป็นโจทย์ ครับโจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง แสดงว่านี่ต้องเอาหลักการมาตอบเลยนะครับข้อใดกล่าวถูกต้องตัวเลือกที่หนึ่งนะครับอักษรต่ำคำตายเสียงสั้นพื้นเสียงเป็นเสียงตรี
ค่ะ
อักษรต่ำคำตายเสียงสั้นพื้นเสียงเป็นเสียงตรี อักษรต่ำคำตายเสียงสั้นใส่รูปวรรณยุกต์เอกและเป็นเสียงเอก อักษรต่ำคำตายเสียงสั้นใส่รูปวรรณยุกต์เอกและเป็นเสียงเอก ตัวเลือกที่สามนะครับอักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ตัวเลือกสุดท้าย อักษรกลางคำเป็นและคำตายผันได้ครบทั้งห้าเสียง อักษรกลางคำเป็นและคำตายผันได้ครบทั้งห้าเสียง เอาละ
นักศึกษาต้องคิดสองอย่าง
ใช่ครับ
<chuckles> หนึ่ง จำกฎได้ไหมเอ่ย ถ้าจำกฎไม่ได้ต้องหาตัวอย่างมาแล้วล่ะค่ะ
วิธีคิดน่ะมันไม่ยากเลยนะครับถ้าเราแยกแยะระหว่างอักษรต่ำกับอักษรสูงอักษรกลางตอนนี้คือทั้งสี่ตัวเลือกเนี่ยมันถามสูงกลางต่ำ
ค่ะ
เราจำได้ไว้ว่าอักษรกลางเนี่ยที่ผันได้ครบห้าเสียงเนี่ยก็คืออักษรกลางคำเป็นถูกไหมครับ
เท่านั้น
เท่านั้นคนอื่นก็ผันไม่ได้
ค่ะ เท่านั้น <chuckles>
นะถ้ามันเท่านั้นเนี่ยข้อสี่ตัวเลือกสุดท้ายที่บอกว่าอักษรกลางคำเป็นและคำตายผันได้ครบทั้งห้าเสียงเนี่ย
ตัดทิ้งเลยค่ะ
ผิดแน่นอนเลยเพราะอักษรกลางคำตายมันผันได้แค่เพียงสี่เพราะว่าที่ผมบอกอาจารย์พนอผมให้กอไก่อาจารย์พนอไป
ค่ะ เป็นเอกแล้ว
อ่าใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ
เราเริ่มต้นที่เอกเพราะนั้นสามัญไม่มีเพราะนั้นข้อสี่เนี่ยอักษรกลางคำเป็นกับอักษรกลางคำตายเนี่ยผันไม่ครบห้าเสียงกลางคำเป็นเนี่ยผันได้ครบแต่ตายผันได้สี่เสียง
ค่ะ เพราะฉะนั้นผิด
ผิดข้อนี้ผิดแล้วนะครับอักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ
ยกตัวอย่างคำว่าขา
อ่า นักศึกษาจำได้ไหมครับผมบอกอาจารย์พนอว่าอาจารย์พนอผมให้ขอไข่อาจารย์พนอไป
ค่ะ
แล้วก็ให้สระอาซึ่งเป็นคำเป็นอาจารย์พนอลองออกเสียงคำว่าขาที่เสียงอะไร
ขา
เป็นเสียง
จัตวาค่ะ
อ่าเพราะนั้นพื้นเสียงมันก็เป็นเสียงจัตวาไม่ใช่เสียงสามัญข้อนี้ตกไปอีก
ค่ะ
อักษรต่ำคำตายเสียงสั้นใส่รูปวรรณยุกต์เอกแล้วไม่มีตรงเลย
ค่ะ มันเคลื่อนไปหมดเลย
มันเคลื่อนไปหมดเลยนะครับอักษรต่ำคำตายเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราใส่วรรณยุกต์เอกเสียงมันจะเป็นอะไรครับอาจารย์พนอ
ค่ะ โท
โทนะครับ
ใส่วรรณยุกต์โทเป็นเสียงตรี
ตรีนะ
ยกตัวอย่างคำว่าเชิดกับเชิด
อ่านะครับ
ซึ่งนักศึกษารู้จักทั้งสองคำ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อสองตกไปแล้วอักษรต่ำคำตายเสียงสั้นพื้นเสียงเป็นเสียงตรีใช่ไหมครับอักษรต่ำคำตายเสียงสั้น
ใช่สิคะ
ผมให้คอควายอาจารย์พนอไปแล้วก็ให้เสียงสั้นคือเสียงสระอะ
คำว่าคะ
เสียงอะไรครับ
ตรีค่ะ
อ่านี่ไงครับ
คา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะ
คะอ่า
ตรีนะคะ
นะครับ
เป็นนิ้วที่สี่
เอาละ ครับเออเราใช้กระบวนการสองกระบวนการก็คือทฤษฎีกับอาจารย์พนอมารวมกันใช้ได้เลยครับถูกต้อง
<chuckles> ดิฉันก็เรียนมาจากอาจารย์ที่สอนเพื่อจะให้เราเนี่ยจำง่ายแล้วก็คิดเป็น
ครับ ครับ ครับแต่ว่าทฤษฎีนับนิ้วเนี่ยนะครับผมเคยใช้มานานแล้วแต่ว่า
<chuckles> ทฤษฎีนับนิ้ว <chuckles>
อาอาจารย์จะบอกว่ามันไม่ถูก
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้
แต่มันเป็นตัวช่วยที่ดีของพวกเราตั้งแต่เด็กว่า
ครับ ใช่ใช่
ในเมื่อมันมีห้าเสียง
ครับ
เราก็กางนิ้วมาห้านิ้ว
ครับ
แล้วก็แทนมันไปสามัญเอกโทตรีจัตวา ถึงมันจะไม่เป๊ะ แต่ว่ามันก็ช่วยให้เราไม่ หลงทาง
ยกตัวอย่างนะอาจารย์พนอครับอย่างเช่นผมก็ใช้นิ้วพอพอผันเสียงวรรณยุกต์ปุ๊บเนี่ยให้เอานิ้วมานับเดี๋ยวนี้เด็กม หกจะสอบเป็นท่านนับอะไรก็ต้องเอานับนิ้ว
ค่ะ
ผมก็เริ่มกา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 มันลงตัวเขียนได้แต่พอกะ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 เนี่ยไอ้เสียงแรกเสียงสามัญเนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่าแล้วเสียงแรกจะจะเขียนยังไงถ้าเธอสอนเด็กให้เขียนกะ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 
ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นเสียงที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยภาพไงนึกออกไหมครับอาจารย์ก็เลยบอกไอ้เสียงเนี่ยมันไม่มีแต่ถ้าเป็นคาขาค่าค้าขามันเขียนได้ถูกไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
หรือว่าสอนต่ำคำตายบางตัวเขียนได้แต่บางตัวเขียนไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรครับยังไงก็ตามแต่เราเอาสองวิธีประยุกต์เพื่อให้สามารถเขียนเสียงวรรณยุกต์ได้ก็เอาละ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์สามัญเอกโทตามลำดับข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์สามัญเอกโทตามลำดับ
น่าจะง่ายกว่าข้อแรก
อ่าตัวเลือกที่หนึ่งตามหาพ่อตามหาพ่อตัวเลือกที่สองหาพ่อแม่หาพ่อแม่ตัวเลือกที่สามวัดฝั่งโน้นวัดฝั่งโน้นตัวเลือกที่สี่นะครับโคลนติดข้อโคลนติดข้อเอาละทำไงครับอาจารย์พนอ
ถ้าเป็นดิฉันก็ชูนิ้ว
นับเหมือนกันผมก็ยังใช้ชูนิ้ว
กลางห้านิ้วค่ะ
อ้าวเริ่ม
ตาม
สามัญ
สามัญแน่นอน
ครับ
หา
อ้าว
ก็ต้องเริ่มแล้วค่ะ ทำเสียงต่ำสุด
ฮะ
หา
ฮะ
หา ห้า ห้า หา ข้อสำคัญต้องไล่เสียงให้
ถูก
ถูกต้องนะคะ
ครับครับ
หา หา ห้า ห้า หา มันไปลงที่จัตวาค่ะ
จัตวาอ่าใช่ครับ
พ่อ
อ้าว
พอ พอ พ่อ
โทนะครับ
ต่อไป
ต่อไป
หา เหมือนเดิม
อ่าอ้าวหาก็เป็นจัตวา
พ่อเหมือนเดิม เรามาเอาแม่คำเดียวนะคะ
อ้าว อ้าวเริ่ม
แม่ แม่ แม่
เป็นโท
โท แต่ว่ารูปเอกนะคะ
อ่า ครับต่อไป
ต่อไปวัด
อ้าว
ต้องทำเสียงอย่างนี้นะคะ ไม่มีความหมายก็ช่าง วัด
<laughs>
วัด วัด วัด
ฮะเสียงตรี
อักษรต่ำใช่ไหมคะคำตายใช่ไหมคะเสียงสั้นใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ฮะ ใช่ครับ
พื้นเสียงเป็นเสียงตรี
อาจารย์ขึ้นต้นว่าอะไรนะครับ
วัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์บอกว่าเนี่ยเนี่ยเสียงเนี่ยเขียนได้ไหมเนี่ย
เขียนไม่ได้ค่ะ
<laughs> เขียนไม่ได้ครับ
แต่ว่าถ้าไม่เริ่มเสียงนี้สามัญก็หาย
ใช่ใช่เอาละวัดตรี
ค่ะ ต่อไปนะคะ ฟัง
อ่าฟัง
ฟัง ฟัง
อ่า
เจอแล้วเอก
เอกเอก
โน้นนะคะ
ฮะ
โนน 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 โนน
ไหนฮะ
นักศึกษาอยู่ที่นิ้วอะไรคะ ตร
ตรีีใช่ครับต่อไปครับ
ต่อไปคำว่าโคลนค่ะ โคลน เจอเลย สามัญ
<laughs>
ติด ติด ติด
ติดเอก
เอก คอ ขอ ข้อ
อะไรครับ
รูปโท
ครับ
เสียงก็
โทโท
โท
เอาละคำตอบก็คือ โคลนติดข้อ เสียงวรรณยุกต์จะเรียงกันก็คือสามัญเอกแล้วก็โท
ไม่ได้คิดยากอะไรมากมาย แต่นักศึกษาต้องใช้เวลากับการทำข้อสอบหรือแบบฝึกหัด
ครับ
ให้ละเอียดนะคะ
ครับ ตรงเนี้ยผมเคยสอนนักเรียนแล้วก็ให้ใช้นับนิ้วเนี่ยอาจารย์มนอครับ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าคำว่าโน้นแกก็จะไล่เอาเธอไล่ตามนี้โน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 ไล่อย่างเงี้ยครับสี่ห้ารอบอาจารย์ขาไม่เห็นเจอสักตัว
ค่ะ
ก็ถึงเสียงที่ต้องการก็ไม่หยุดโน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 นี่คือเสียงตรีถูกไหม
<laughs> อ๋อ ไปต่อเลยใช่ไหมคะ
เราเป็นครูเนี่ยเราไล่ได้แต่เด็กนะบางทีเขาไม่ชินเขาก็จะโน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 อยู่ตรงไหนคะโนโนโนไล่อย่างเงี้ยเป็นสนุกไปนะครับอ้าวข้อต่อไปข้อใดบอกเสียงวรรณยุกต์ของคำต่อไปนี้ถูกต้อง
ค่ะ <chuckles>
ข้อใดบอกเสียงวรรณยุกต์ของคำต่อไปนี้ถูกต้อง ซื้อแฟบฝากพี่ช้าง ซื้อแฟบฝากพี่ช้าง
สมัยก่อนเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องเล่าแต่เรื่องจริงนะคะ
ครับ
สมัยก่อนมันมีผงซักฟอก
อ่า
ซึ่งเราไม่เคยเรียกชื่อของยี่ห้อ <chuckles> หรือของบริษัทเขาถูกเลยเพราะเวลาพ่อแม่ใช้เด็กไปซื้อผงซักฟอก
<laughs> ครับ อ่า
ไม่มีใครเรียกผงซักฟอกด้วย อ่ะไปซื้อแฟบหน่อย
อ่า ครับ
แฟบหมดไปซื้อแฟบหน่อย
ครับ
คือเป็นยี่ห้อผงซักฟอกที่ติดอันดับสมัยก่อนโน้น
อ่า
แล้วเชื่อไหมดิฉันเอามาออกข้อสอบเป็นประจำเด็กก็เขียนผิดประจำเลย
ใช่ครับใช่
เพราะว่าคำว่าแฟบเนี่ยมันไม่โอ
ต้องใส่ไม่อ่าเขาจะใส่ไม่
แต่เขาจะใส่ไม้ตรีกันหมดเลยเพราะว่ามานั่งแฟบไปลงเสียงตรีก็จะใส่ไม้ตรีซึ่งผิด
ใช่ครับ ใช่ครับทำไมผิดนักศึกษาทราบไหมครับเพราะ for fun เป็นอะไรครับ
อักษรต่ำค่ะ
ใช่ครับอักษรต่ำมันใช้
คำตายอีกต่างหากค่ะ
ใช่ครับเอาละ
เพราะฉะนั้นผิดนะคะ ต้องใส่รูปโท
ครับ ครับอ่าตัวเลือกที่หนึ่งนะครับตรีตรีเอกโทตรีตรีตรีเอกโทตรีตัวเลือกที่สองตรีโทสามัญโทตรีตรีโทสามัญโทตรีตัวเลือกที่สามโทโทสามัญโทตรีโทโทสามัญโทตรีตัวเลือกสุดท้ายตรีตรีสามัญโทตรีตรีตรีสามัญโทตรีเอาละซื้อแฟบฝากพี่ช้างเอายืมอาจารย์พนอเลยครับไล่เลย
ซื้อ สื่อ ซื่อ ซื้อ เจอแล้วค่ะ
อะไรครับ
ตรีค่ะ
อ่าซื้อตรี
แฟบค่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้ว แต่เอาอีกรอบนะคะ แฟบนะคะแฟบ
ครับ
แฟบ
แฟบแฟบ
แฟบแฟบ
ตรีครับ
ตรีค่ะ
อ่า
ฝาก
ฝาก
ฝาก ฝาก
ฝากเอกครับ
พี่
พี
พี พี่
โทครับ
ช้าง ช้าง ช่างช้าง
ตรีครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ
ตรีตรีเอกโทตรีซื้อแฟบฝากพี่ช้างตรีตรีเอกโทตรี
<laughs> ถูกไหมคะนักศึกษาคะ
น่าจะง่ายนะครับน่าจะง่ายนะครับอ้าวลองดูซิง่ายจริงไหมข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ตามลำดับต่อไปนี้จัตวาตรีโทเอกสามัญ
น่าจะง่ายค่ะข้อนี้
ก็คือสามัญเอกโทตรีจัตวานะครับแต่ไล่จากหลังมาหน้า
ค่ะ
อ้าว จัตวาตรีโทเอกสามัญ นักศึกษาครับโจทย์ถามว่าข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เรียงลำดับอย่างนี้นะครับจัตวาตรีโทเอกสามัญอ้าวดูตัวเลือก ตัวเลือกแรกสาวร้องไห้ขาดใจ สาวร้องไห้ขาดใจ ตัวเลือกที่สอง ไหนพูดใหม่ทีสิ ไหนพูดใหม่ทีสิ ตัวเลือกที่สาม หวีเล็กนี้ของใคร หวีเล็กนี้ของใคร ตัวเลือกสุดท้าย ไหลลดเลี้ยวเหลี่ยมเขา ไหลลดเลี้ยวเหลี่ยมเขา เอออาจารย์พนอเห็นตัวเลือกนะครับตัวเลือกที่หนึ่งขึ้นต้นว่าสาวตัวเลือกที่อ่า
ค่ะ จัตวาเลยค่ะ
ตัวเลือกที่สองขึ้นต้นว่าไหน ก็จัตวา
จัตวาค่ะ
ตัวเลือกที่สามขึ้นต้นว่าหวี
ก็จัตวา
ตัวเลือกที่สี่ขึ้นต้นว่าไหล
ก็จัตวา
นักศึกษากศนนะครับหรือนักเรียนในระบบโรงเรียน
งงหมด <laughs>
จำไว้นะอย่าตัดสินใจเร็วต้องค่อยๆคิดครับแสดงว่าตัวเลือกทุกข้อเนี่ยเดาไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับต้องมานั่งไล่ในเมื่อทุกข้อขึ้นต้น
ขึ้นต้นเหมือนกันหมด
จัตวาก็ต้องหาคำต่อไปที่เป็นเสียงอะไรนะฮะ
ตรีค่ะ
เสียงตรี อันไหนดีเอ่ยเอาร้องอาจารย์พนอไล่เสียงครับร้อง
รอง รอง ร่อง ร้อง
เสียงอะไรครับ
ตรีค่ะ
ดูตัวเลือกที่สองสิครับไหนพูดใหม่ทีสิ
พูด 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 โทค่ะ
อ้าวข้อนี้ผิดแล้วนะ
เล็กนะคะ
เล็กอะฮะเล็ก
เล็ก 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 ตรีค่ะ
ตรีอ่ะข้อนี้แน่เลยเนี่ยลดละครับลด
อ้าว โลด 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 ลด
อ้าวตรีอีก
ก็ตรีอีก
เห็นไหมครับนี่ออกข้อสอบดีอย่างเงี้ยดีมากเลย
เอาแล้วเอาแล้ว ค่ะ
ตกลงมันมีข้อสองข้อเดียวที่มันเป็นไม่โท
ค่ะ
นะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับคำว่าให้ร้องไห้เนี่ยให้ครับอาจารย์มโนให้
ให้ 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 โทค่ะ
โทครับใหม่
ไม่ ใหม่ เอกค่ะ
ไอครับนี้
นี่ หนี นี่ นี้ ตรีค่ะ
ตรีอ่าเห็นไหมครับเลี้ยว
เลี้ยว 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 ตรีค่ะ
เรียบร้อยเลยคราวนี้ก็เหลือ ข้อเดียวก็คือสาวร้องไห้ขาดใจแต่ว่าเราไล่ทุกข้อเลยนะครับคำว่าขาด
ขาด ขาด
เอกดูคำว่าที
อ่า ที่สามัญ
สามัญแน่นอนเลยของ
คอง ของ ข้อง ค้อง ของ
จัตวา เหลี่ยม
เลี่ยม เหลี่ยม
อ่าเหลี่ยมเป็นเอกค่อนชั่วหน่อยคำสุดท้ายต้องเป็นเสียงสามัญใจ
ใจ
สามัญ
ค่ะ
สิ
ซี สิ
เอกใคร
ใคร
สามัญเขา
เข้าเขาเข้าเข้าเขา
จัตวาเพราะฉะนั้นการเรียงลำดับวรรณยุกต์จัตวาตรีโทเอกสามัญก็คือสาวร้องไห้ขาดใจนะครับเอาละเรามาดูข้อต่อไปโจทย์ถามว่าคำในข้อใดเป็นเสียงสามัญทุกคำคำในข้อใดเป็นเสียงสามัญทุกค
น่าจะง่ายนะคะ
ำแล้วครับเอาตัวเลือกที่หนึ่งกบกระโดด กบกระโดด ตัวเลือกที่สองฉันไปเที่ยว ฉันไปเที่ยวตัวเลือกที่สามแม่นอนหลับ แม่นอนหลับตัวเลือกที่สี่ตาชูใจดีตาชูใจดี เสียงสามัญทุกคำอ้าวเริ่มครับกบกระโดด
กบ กบ
เอก
กระ กระ
เอก
โดด โดด
เอกหมดเลยนะครับตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองครับ
ชัน ฉัน ชัน ฉัน ฉัน
จัตวา
ไป
สามัญ
เที่ยว เที่ยว เที่ยว
รูปเอกเสียงโท
แม่นะคะ
ครับแม่ครับ
แม่ แม่ แม่
แม่เสียงโทนะครับอ่านอน
อ่ะ นอน นอน
สามัญ
หลับ หลับ
เอกเอาละครับตา
ตา
ก็สามัญชู
ชู
อ่าก็สามัญครับเอ๊ะเดี๋ยวนักศึกษากศนจะงงอาจารย์ลองไล่ให้เต็มสิครับใจเนี่ย
ใจ ใจ
ใจ
ใจ ใจ ใจ ใจ
มันก็คือคำว่าใจเพราะนั้นต้องเริ่มที่สามัญดี
ค่ะ ค่ะ ดี
เห็นไหมครับนี่
เหมือนเล่นนะคะ แต่อันนี้เอาจริง
อืมนะครับ
เพราะเวลาที่เราจะไล่เสียงวรรณยุกต์เราต้องทำเสียงอย่างนี้
ครับ
แล้วต้องแม่นด้วยไม่ให้กระโดดข้ามนิ้วนะคะ
ครับอ้าว
ตอบได้ไหมคะ
ได้เลยครับคำตอบก็คือตาชูใจดีเสียงสามัญทุกคำเลยนะครับอ้าวดูข้อต่อไปนะครับข้อใดมีหน่วยเสียงวรรณยุกต์ครบห้าเสียง
หน่วยเสียง
อ่าก็คือเสียงนั่นแหละครับหน่วยเสียงวรรณยุกต์ครบห้าเสียง
ค่ะ
หมายความว่าต่อไปนี้เราให้ตัวเลือกมามันอาจจะมีเสียงวรรณยุกต์ซ้ำกันแต่ว่าอันไหนที่มีครบห้าเสียงเลยตัวเลือกที่หนึ่งฝนตกชุกนะ ฝนตกชุกนะ ตัวเลือกที่สองอีกสองวันเท่านั้นอีกสองวันเท่านั้น ตัวเลือกที่สามไม่อยากให้เขามา ไม่อยากให้เขามา ตัวเลือกที่สี่เขาเป็นพี่น้องกัน เขาเป็นพี่น้องกัน ข้อไหนที่ตัดทิ้งไปเลยครับอาจารย์พนอ
ข้อหนึ่งก็ตัดได้
เพราะอะไรครับฝนตกชุกนะมีแค่เพียง
อ๋อ มีสี่พยางค์
<laughs> มีแค่สี่เองเพราะนั้น
ตัดทิ้งไปเลยค่ะ
ไม่เอาคราวนี้เรามาไล่ข้ออื่นดูอีกสองวันเท่านั้นอีกเสียงอะไรครับอีก
อีก อีก
เอก
สอง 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 สอง
จัตวา
วัน
สามัญ
เท่า เท่า เท่า
โท
นั่น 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 นั่น
ตรีใช้ป่ะไม่ทราบ ลองดูตัวเลือกอื่นนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่อยากให้เขามาไม่
ไม่ ไม่ ไม่
โท อยาก
ยากอยาก
เอกให้
ให้ให้ให้
โทเข้า
เข้าเขาเข้าเข้าเขา
เข้าเขาจัตวา
มา
สามัญเออทำท่าจะถูกแต่ผิดฮะ
<laughs>
เขาเป็นพี่น้องกันเขา
เข้าเขาเข้าเข้าเขา
จัตวาเป็น
เป็น
สามัญ พี่
พี่ผีพี่
โทน้อง
น้อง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 
ตรี กัน
กัน
สามัญ
ค่ะ
ตกลงที่มีเสียงวรรณยุกต์ครบทั้งห้าเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาก็คืออีกสองวันเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ ข้อต่อไปนะครับคำในข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางทั้งหมดเออข้อนี้แปลกจากข้ออื่นนะครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องถามไงเพราะว่าเราพูดไปแล้วเรื่องของอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำถ้าไม่พูดถึงตรงนี้เดี๋ยวงงถามว่าข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางทั้งหมดนักศึกษาฟังให้ดีแล้วจดด้วยนะครับตัวเลือกที่หนึ่งเข็มขัด กัดกลุ่ม รุมเร้า อ่ามีสัมผัสกันด้วยนะเข็มขัดกลัดกลุ่ม รุมเร้า ตัวเลือกที่สอง กาไก่ ไปป่า ตาดี กาไก่ ไปป่า ตาดี ตัวเลือกที่สาม ชอบนัก ดักแด้ แก่เร็ว ชอบนัก ดักแด้ แก่เร็ว ตัวเลือกสุดท้าย ยักษ์ใหญ่ บ้าใบ้ ใจดี ยักษ์ใหญ่ บ้าใบ้ใจดีอ้าวอาจารย์พนอครับเขาดูยังไงอะครับ
ดูพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวไหนที่เป็นตัวออกเสียงของคำนั้นล่ะค่ะพยัญชนะต้น
ครับ ครับ
เป็นอักษรกลางเราก็ท่องไปสิคะ
ครับ
อักษรแยกไว้แล้วสามหมู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเข็มขัด อักษรสูง
เป็นอักษรอ่าเป็นอักษรสูงนะครับ
กลัดกลุ้ม อันนี้เป็นพยัญชนะควบนะคะ แต่ก็ต้องตัวกอละค่ะ
ใช่ครับ ข้าวก็ไปสอนกลาง
เพราะฉะนั้นเป็นอักษรกลาง
อ่าเก่งมาก
รุมเร้ารอ เป็นอักษรต่ำ
อ่า
กาไก่
กอไก่
กลางกลาง
อ่า
ไปป่า กลางกลาง
อ่า
ตาดี กลางกลาง
กลางกลางโอ้โหชอบนัก
ชอบนัก ชอบต่ำ
ต่ำอ่านักต่ำ
นักต่ำ ดัก
ดักแด้
แด้ กลางกลาง
กลางกลางแก่เร็ว กลางต่ำ
กลางต่ำ
กลางต่ำยักษ์ใหญ่
ต่ำต่ำ
ต่ำต่ำบ้าใบ้
กลางกลาง
ใจดี
กลางกลาง
สรุปอะไรครับที่เป็นกลางทั้งหมด
กาไก่ ไปป่า ตาดี
อ่านักศึกษาพอได้ไหมครับ เราต้องไม่ลืมอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำนะครับเพราะมันจะเป็นประโยชน์ในการผันเสียงวรรณยุกต์
<laughs> ค่ะ เพราะเราจะเทียบเสียงได้ด้วย
ครับ
นักศึกษาคะ คุณผู้ฟังที่เคารพ และนักเรียนในระบบโรงเรียนจะบอก เอ๊ะ วันนี้อาจารย์พนอเป็นอะไรไป จะมาพูดเป็นภาษาจีนหรืออย่างไรทำเสียงสูงๆต่ำๆนี่แหละค่ะเวลาที่เราฝึกการผันเสียงวรรณยุกต์เราต้องออกเสียงออกมาด้วยมิเช่นนั้นมันไม่มีทักษะในการออกเสียงนะคะต้องท่องจริงๆมีวิธีการไหนที่จะทำให้เราออกเสียงตรงกับเสียงของคำนั้นเราต้องทำส่วนรูปเราต้องจำและสังเกตเพราะบางครั้งมันตรงรูปกับเสียงบางครั้งมันเคลื่อนกันไปเลยจะมาไล่เสียงแล้วเอาเสียงไปกำกับรูปคำตามเสียงที่ไล่ไม่ได้เพราะอาจารย์ใจเด็ดย้ำไว้แล้วว่าโบราณนักปราชญ์ท่านแบ่งไว้ให้แล้วเป็นอักษรสามหมู่จริงไหมคะ
<chuckles> ครับ
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคงจะมาทบทวนกันได้แค่นี้นะคะพบกันใหม่รายการคราวหน้าไปฝึกทักษะเพิ่มนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ